สถานการณ์น้ำเมื่อวานผู้ว่ากทมก็ออกมาบอกว่าที่มีคำขอร้องให้เปิดประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนเป็นเมตร50เนี่ยเปิดให้ไม่ได้
ค่ะ
ขอประเมินรอดูสถานการณ์ทีนี้ทางคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยก็บอกว่า กทมได้ทำหนังสือถึงทางคุณประชาพรมนอกรัฐมนตรียุติธรรมในฐานะผอ.สปภ.เนื้อหาก็ระบุบอกว่าผมเนี่ยยังไม่พร้อมจะเปิดประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนขอดูสถานการณ์ 1-2 วัน และขอประเมินสถานการณ์ตามเหตุผลทางเทคนิคนอกจากนี้ยังรับรายงานว่าคนที่นำประชาชนมาเปิดประตูระบายน้ำเป็นคนที่ทำงานให้สปภ.ดังนั้นขอให้สปภ.ที่ดำเนินการดังกล่าวเคารพกฎหมายด้วยเนี่ยคนที่ดำเนินการนี่เคารพกฎหมาย ผมจะทำหนังสือถึงสปภ.แจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งขอคำชี้แจงเรื่องนี้มีหลักฐานในเบื้องต้นเป็นภาพถ่ายส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณประชาพาดพิงกทมผมไม่สนใจและให้เกียรติกระบวนการของรัฐสภานี่ฮะจนกระทั่งเมื่อวานคุณวสันต์มีวงโฆษกกทมเนี่ยก็บอกครับว่ามีคนแอบอ้างคำสั่งสปภ.นำประชาชนไปเปิดประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนก็มีหนังสือคือหนังสือสปภ.เนี่ยเป็นเรื่องขอความอนุเคราะห์ให้กทมเปิดประตูไม่ได้บังคับ หรือไม่ได้สั่งการ แต่กทมก็ตอบไปบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมไม่สามารถเปิดได้ โฆษกกทมบอกว่าผู้แอบอ้างและนำประชาชนไปเปิดประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนโดยพลการ ก็คือพันตำรวจตรีเสงี่ยมสำราญรัตน์ข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายก ลำดับที่ 10โดยแอบอ้างคำสั่งของนายกรัฐมนตรีและผอ.สปภ.ดำเนินการโดยพลการ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้มีคำสั่งจากสปภ.นอกจากนี้ผู้แอบอ้างได้ลงบันทึกประจำวันที่สน.สายไหมเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนตอนทุ่ม 59 ภายหลังจากเปิดประตูระบายน้ำโดยกล่าวว่าการทำงานของกทม.ซึ่งทำให้กทม.เกิดความเสียหาย และประชาชนเกิดความเข้าใจผิดขณะนี้ผู้ว่ากทม.ได้มอบหมายให้ทีมกฎหมายตรวจสอบอยู่นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ซอยแจ้งวัฒนะ 14 รวมตัวกันปิดถนนแจ้งวัฒนะ 1 ช่องทางจราจร บริเวณปากซอย 14 รถติดเป็นกิโลนะฮะก็เรียกร้องให้สปภ.กทม.ส่งตัวแทนมารับเรื่องร้องทุกข์เร่งระบายน้ำที่ท่วมขังออกจากพื้นที่ให้มันเป็นรูปธรรมใน 3 วันเนี่ยฮะชาวบ้านก็เดือดร้อนหลายจุดมันไม่ลงสักทีหนึ่งเนี่ยครับ แล้วมันก็เดือดร้อนกันก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีฟ้องร้องกันด้วยหรือเปล่าตามมา ประชาชน 50 กว่าคนในหมู่บ้านเศรษฐกิจถนนเพชรเกษมเขตบางแคก็รวมตัวกันเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐเข้ามาดูแลเนื่องจากน้ำท่วมประมาณเดือนหนึ่งระดับน้ำสูง 70 ถึง 100 เซนก็คือเมตรหนึ่งนะฮะทำอาชีพไม่ได้เลยกดดันให้เจ้าหน้าที่เร่งระบายออก เมื่อวานทางกรมชลประทานเองก็บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยอย่างหมู่บ้านเมืองเอกอยู่ระหว่างการหาแนวทางระบายน้ำที่เหมาะสมเนื่องจากปริมาณน้ำมันเยอะ มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลองเปรมเพื่อระบายลงคลองรังสิตลงแม่น้ำเจ้าพระยาชื่อว่าเมืองเอกจะต้องลดระดับลงเช่นเดียวกับพื้นที่สายไหมก็คาดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ภายใน1 เดือนนะฮะ โอ้โหแช่กันมาราธอนเลยฮะ
ค่ะ
ก็เหนื่อยจริงๆฮะนี่ครับ ยังไม่ชัด
มีประเด็นเรื่องของ Big Bag นะคะเมื่อวานเนี่ยคุณปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ก็พูดถึงเรื่อง Big Bag ว่านายกสั่งให้รื้อแนวคันกั้นน้ำ Big Bag นะเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ไม่จำเป็นต้องใช้มันจะส่งผลกระทบให้ประชาชนเดือดร้อนด้วยเขาก็เลยกำลังพิจารณาในส่วนนี้ว่าจะรื้อได้เมื่อไหร่ด้วย
ใช่ครับ